สวัสดีครับมาวันนี้มาทำกับข้าวกินกันนะครับ วันนี้ ผัดปลาหมึก หมึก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  ผัดปลาหมึกสมุนไพร สมุนไพรของเราก็มีนี่เลย มีกระเทียม มีพริก พริกขี้หนูเนาะ เดี๋ยวเรียกว่าพริกขี้หนู ตะไคร้ กระเทียม นี่แหละกระเทียม เนี่ยกระเทียมครับกระเทียม นี่มีใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด นี่บ่อพระเอกของเราไอ้หมึก หั่นเครื่องเสร็จใหม่ๆใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับเดี๋ยวส่วน อันนี้คือ ส่วนผสมเครื่องปรุงก็ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าจะใส่อะไรไปบ้าง เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วลุยเลยก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันไปก่อน ใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน น้ำมันก็ไม่ต้องใส่เยอะหรอก นิดๆหน่อยๆก็พอแล้วแล้วก็ ติดไฟ ไม่ต้องเอาไฟแรงนะครับไฟกลางพอแล้วครับ แม่ ตะหลิว นี่ตะหลิวของตัว ต่อไปเราก็มีกระเทียมเนาะ กระเทียมก็กระเทียม ใส่กระเทียมไฟร้อนแล้วเนี่ย ไฟร้อนปุ๊บเราก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมไปครับใส่กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะครับ เจียวกระเทียมเจียวกระเทียมให้หอมก่อน เสร็จแล้วเราก็ใส่หมึกลงไปเลย นี่ ไอ้หมึกนี่ไม่ต้องผัดนานนะ เราก็ใส่น้ำปลาไป จึงหนึ่ง ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรส ผงชูรสก็ใส่ไป น้ำมันหอยใส่ไปน้ำมันหอย เราก็ใส่ไฟเบาๆแล้วเราก็ใส่ รสดี โอ้หารสดีไม่เจอเนาะ นานๆเข้าที ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ถึงหนึ่ง มันหอยก็ใส่ไปเรียบร้อยเราปิดฝาไว้ รสดี นี่ไง นี่แหละผัดปลาหมึกสมุนไพร หอมเครื่องสมุนไพร นี่เลยใส่ไปเลยรสดี ใส่รสดีแล้วก็เก็บ น้ำตาลนิดนึง ใส่เยอะนะครับ อืม มันชอบกินหวานคนไหนกินหวานก็ใส่เยอะ อันนี้ก็เร่งไฟแล้วครับ เร่งไฟเสร็จแล้วเราก็ใส่ พวกสมุนไพรไปลงไป ปิดท้ายด้วยใบมะกรูด แล้วปิดไฟเลยครับ แปลนว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยเนี่ย ไม่ได้ชิมเลย เป็นยังไงรสชาติ อืม อร่อยอร่อย เรียบร้อยครับ